เวลา 9:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะซึ่งอัญเชิญมาประดิษฐานในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 การอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุมาประดิษฐานในประเทศไทยครั้งนี้รัฐบาลไทยร่วมกับรัฐบาลสาธารณรัฐอินเดียได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานณพิพิธภัณฑ์กรุงนิวเดลีซึ่งขุดพบจากสถูปโบราณเมืองปิปาวาและอัญเชิญพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากเมืองสารจีสาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวและประเทศชาติตลอดจนส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ จากนั้นเสด็จเข้าพับพาพิธีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบทรงศีลและทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าและพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่มณฑปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ พระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมานี้เป็นที่รู้จักในชื่อพระธาตุกบิลพัสเนื่องจากมาจากสถานที่ในแคว้นมคธเชื่อกันว่าเป็นเมืองโบราณแห่งกบิลพัส พระบรมสารีริกธาตุถือว่าเป็นโบราณวัตถุและสมบัติทางศิลปะประเภท AA คือวัตถุโบราณที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สูงสุดโดยปกติจะไม่นำออกนอกประเทศ การอัญเชิญมาในครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในรอบ 2,567 ปีที่พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายทั้งสององค์เสด็จมาพร้อมกันเป็นครั้งแรกในรอบ 72 ปีที่มีการอัญเชิญพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะออกนอกประเทศหลังจากได้รับการส่งมอบคืนให้กับสาธารณรัฐอินเดีย พระบรมสารีริกธาตุคือพระบรมอัฐิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายหลังการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระนับเป็นปูชนียวัตถุแทนพระพุทธองค์ที่พุทธศาสนิกชนนับถือบูชาแต่แรกนิพพานสืบมาจนถึงปัจจุบันในมหาปริพพานสูตรกล่าวถึงพระบรมสารีริกธาตุว่าหลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้วโทนพราหมณ์ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็น8ส่วนเพื่อให้กษัตริย์และพราหมณ์อัญเชิญกลับไปดินแดนของตน8เมือง และหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานได้ 270 ปี พระเจ้าอโศกมหาราชที่ทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก โปรดให้สังคายนาพระธรรมวินัย รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุทั่วราชอาณาจักร มาบรรจุไว้ในสถูปที่ทรงรับสั่งให้สร้างขึ้นจำนวน 84,000 สถูป และมอบให้พระสงฆ์นำไปประดิษฐานณดินแดนต่างๆ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังนานาประเทศ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกในพื้นที่ต่างๆ โดยที่ท้องสนามหลวงเปิดให้เข้าสักการะจนถึงวันที่ 3 มีนาคม 2567 ภาคเหนือที่มณฑปณหอคำหลวงอุทยานราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 5-8 มีนาคม 2567 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่วัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ 10-13 มีนาคม 2567 และภาคใต้ที่วัดมหาธาตุวชิระมงคลจังหวัดกระบี่ ระหว่างวันที่ 15-18 มีนาคม 2567
ท่านที่หยุดเดินอยู่ในขณะนี้
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบร